ตอนมาคุณมีปากกาเพียงแท่งเดียวเท่านั้น อย่าดูถูกนะปากกาแท่งเดียวก็สามารถอยู่รอดได้ทั้งวัน ตอนทำเวร
ดูสิได้ของมาเพียบเลย ผลจากการทำเวรและรูดของในห้องเพราะแบบนี้แหละผมถึงชอบทำเวร
6ธรรมะประจำวัน การดูธรรมะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่า มึงดูผิดที่ไง
กำลังเข้าได้เข้าเข็มนี่อยู่ๆธรรมะมานี่แม่งเสียอารมณ์เลยนะเว้ย
เฮ้ยทำไมธรรมะแม่งมาอยู่ในเว็บอย่างนี้ได้วะเนี่ย คนลงมึงต้องเป็นคนยังไงเนี่ย
หมอปลาครับทำไมจ้องภาพนี้นานจังเลยภาพนี้มันมีอะไรเหรอครับ
หมอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างในภาพนี้ เพราะนี่คือสัญลักษณ์ของการหักหลังและทิ่มแทง
ภาพโซโลมีดาบเนี่ยนะ
กูอีกแล้วเหรอ กูว่ากูไปโลกอื่นเนี่ย กูว่ากูหนักแล้วนะ แต่นี่เขาบอกว่ากูเป็นสัญลักษณ์ของการทิ่มแทงและหักหลังนี่ กูว่าแม่งบ้าไปกันใหญ่แล้ว
มึงไม่เคยดูวันพีชใช่ไหมหมอ กูจะเอาดาบไปฟันคอลูฟี่เหรอ